วันนี้สิ มีโอกาสรัก มีโอกาสที่จะตามใจหัวใจตัวเอง อย่าให้เรื่องของสิมันสายเกินไปนะสิมัน เจ็บ โอ้ยมันเจ็บ
ภาพของคุณพิมสุดาและนักการเมืองชื่อดังที่ถูกแอบถ่ายเป็นความจริงป่ะคะ
งั้นก็แสดงว่าคุณเป็นเมียน้อยจริงตามข่าวใช่ไหมครับ
แล้วคุณคิดบ้างหรือเปล่าคะว่าคุณกำลังทำลายครอบครัวคนอื่นเขา
คงจะไม่มีผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่อยากจะตกอยู่ในสภาพแบบดิฉัน ฉันไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าฉันจะทำร้ายครอบครัวของคนอื่น แล้วฉันก็ไม่เคยคิด ว่าจะแย่งของของคนอื่น ฉันขอประกาศนะคะว่า ดิฉันกับเขาเลิกกันแล้ว แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเป็นอดีตนะคะ ฉันไม่อยากเป็นบ้านเล็กของใครทั้งนั้น ขอโทษนะคะ ขอแค่นี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวครับ ยังไม่ตอบคำถามเลยนะครับ
ขอโทษนะคะวันนี้คุณพิมสุดาให้ข่าวมาเยอะแล้วนะคะยังไงขอเชิญกลับก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแล้วก็ยังไม่ตอบคำถามเลยอ่ะ
ทำนี้ทำไมอ่ะ
ทำไมน้าแหม่มถึงให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอย่างนั้นล่ะครับ
น้าต้องการให้เรื่องมันจบลงแค่นี้ น้าไม่อยากให้ปัญหามัน ยืดเยื้อไปมากกว่านี้อีก
แต่ว่า น้าแหม่มยังรักคุณพีระอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ น้าแหม่มรัก น้าแหม่มรักถึงน้าแหม่มต้องทำอย่างนี้ไง ทำไมงั้นก็ น้าแหม่มตัดใจไม่ได้หรอกสิแม่
น้าแหม่ม น้าแหม่ม ผมเข้าใจความรู้สึกของน้าแหม่มดีนะครับ การที่รักคนที่เรารักเขาไม่ได้ มันเจ็บปวดมากแค่ไหน
สิอยากให้เรื่องของสิ จบลงเหมือนของน้ำแบบนะ วันนี้สิ มีโอกาสรัก มีโอกาสที่จะตามใจหัวใจตัวเอง อย่าให้เรื่องของสิมันสายเกินไปนะสิมัน เจ็บ โอ้ยมันเจ็บ
ครับน้าแหม่ม ผมจะจัดการเรื่องของตัวเองให้เรียบร้อยครับ
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวันให้ฉันก้าวเดินอยากพบหน้ากันสบสายตากันคิดถึงเหลือเกิน เมื่อไรความห่างเหินจะจบสิ้นลงสักที